ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว วันนี้นะครับมายืนแอคข้างรถกระบะสีแดงช่วงพาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ไม่ใช่รถผมหรอกคุณผู้ชม แต่เป็นรถกระบะของร้านที่ผมจะพามาชิมในวันนี้ ร้านนี้ครับเขามีฉายาว่าข้าวขาหมูรถกระบะศึกษาวิทยา เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ ขาหมูเจ้านี้รถกระบะ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนโฉมใหม่แบบกระป๋องดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
พาไปชิมร้านเดิม
นี่คุณผู้ชมผมแวะมาเจอเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกว่าพี่กุงแล้วกันเนาะ
ค่ะ
พี่กุงเจ้าของขาหมูรถกระบะ
ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้ว
40 ปีแล้วค่ะ
40 ปีนะคุณผู้ชมไม่ได้ธรรมดาไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเปิดนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรถกระบะนี่มีความเป็นมาไงเมื่อก่อนขายบนนี้เลยปะ
ค่ะ ขายบนรถกระบะตอนที่พ่อยังอยู่
อ๋อขายในรุ่นพ่อแล้ว
ค่ะ ขาย
ขายอยู่บนรถกระบะเลย
ค่ะ
เมื่อก่อนขายที่ไหนฮะ
ขายอยู่ตรงหน้าคอนโด SDS ค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นมันเป็นโรงเรียนศึกษาวิทยาเก่า
มิน่า
ค่ะ
ป้ายชื่อก็เลยใช้ชื่อโรงเรียน
ใช่ค่ะ
เขาเรียกแถวนี้เขาเรียกกันว่าข้าวขาหมูศึกษาวิทยา
ค่ะ
ขาหมูเราไม่เหมือนคนอื่นไงครับ
มันไม่หวานไม่เค็มค่ะ รสชาติกลางๆค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยมันมาก เพราะจะต้องช้อนน้ำมันอะไรทิ้งหมด
อ๋อ
เพราะว่าเราจะไม่ให้ลูกค้ากินมันหนังอะไรก็จะไม่ติดมันมาก
แล้วเมื่อก่อนขายอยู่รถกระบะดีๆทำไมกระโดดลงมาขายข้างล่างครับ
เจ้าหน้าที่ค่ะ <laughs> เขาจัดระเบียบ
อ๋อ ต้องจัดระเบียบเพราะนี่มันเป็นท้องถนน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยขายไม่ได้ต้องมาขายบนนี้
ค่ะ
ใครๆก็ยังเรียกขาหมูรถกระบะอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วระหว่างขายบนรถกระบะกับขายข้างล่างชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบข้างล่างมากกว่าค่ะ มันยังได้เดินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่บนรถก็นั่งอย่างเดียว
อ๋อ
ยังได้ขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ย
ขาหมูของเราเป็นสูตรจีนอะไรฮะ
แต้จิ๋วค่ะ
จีนแต้จิ๋ว
ค่ะ
มีเครื่องปรุงอะไรหลักๆที่ไม่เหมือนคนอื่นไหมครับ
เครื่องยาจีนก็มีโป๊ยกั๊ก อบเชย แล้วก็พริกไทยหอม พริก
มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยด้วยมีสามเกลอด้วยใช่ไหม
มีค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ใส่ด้วย
น้ำขาหมูนี่เป็นรสชาติออกหวานหรือออกเค็ม
ไม่หวานไม่เค็มค่ะรสชาติกลางๆ
พอดี
ค่ะ
กลางๆอะไรที่คนสั่งเยอะสุด
ทั่วไปก็มีเนื้อหนังมั่งคากิบ้างหนังล้วนบ้างค่ะ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยติดใจขาหมูร้านนี้ตรงไหน
คือไม่มันค่ะ
นี่คุณผู้ชมร้านนี้คือเอกลักษณ์คือเขาไม่มันเพราะว่า
ไม่มัน
หนังนะประทานโทษนะคุณผู้ชมเนี่ยหนังที่เขาอยู่ตรงเนี้ยบางอันเขายังเลาะมันออกเลยให้คนกินสบายใจได้
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้คนรักสุขภาพ
แต่ไม่นะบางคนก็สายหนังเลยนะ มาถึงก็สั่งแต่DVD เอาภาพยนตร์อย่างเดียวเลยแต่ผมเห็นเนี่ยมีทั้งผักคะน้าแล้วก็ผักดองด้วย
ค่ะ
ผักดองที่ผมดูมานี่จะหมดแล้วอะเหลืออยู่แค่นี้เหรอ
ค่ะวันนี้
โอ้ผักดองร้านนี้นะคุณผู้ชมผมต้องบอกเลยว่าถ้าสีแบบนี้นะ สีแบบนี้ยังไม่ทันกินนะก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยแน่เลยมีวิธีการทำยังไงฮะ
ก็ล้างแล้วก็ต้มธรรมดาปกติค่ะแล้วก็ใส่
ไม่ธรรมดาแล้ว
ต้มนานหน่อยค่ะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมฮะ
4-5 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหเพื่อล้างความเค็มเหรอ
กว่าจะนิ่ม แล้วล้างน้ำก็เป็นสิบสิบน้ำเพราะว่าความเค็มของผักกาดดองแล้วก็มีพวกเขาดองแบบใส่ไหอะไรอย่างเงี้ยมันมีทรายอะไรอย่างเงี้ยเราต้องล้างให้สะอาดมาก
ปรุงเพิ่มไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่ม
ไม่มีเลยขายยังไงครับจานเท่าไหร่ฮะ
ข้าวราดจานละ60ค่ะ
ข้าวราดจานละ 60
ไข่ฟองละ12 บาท
ไข่12 บาทขายเป็นขามีไหม
มีค่ะขาละ 600ค่ะ
ขาเท่าไหร่ฮะ ขาละ600
คากิอันละ120
ขากี่120เห็นบอกว่าที่นี่เวลาขาหมูใช้ส่วนไหนของขาหมูฮะ
ค่ะ ขาหลังค่ะ
ใช้ขาหลังเพราะว่า
ค่ะ ขาหลังมันจะนุ่มกว่าขาหน้าแล้วก็มีแกงจืดนะคะ
ด้วย มีแกงจืดด้วยทุกวัน
มีแกงจืดทุกวันค่ะมีมะระเต้าหู้แล้วก็สาหร่าย
ถ้วยละ
ถ้วยละ30ค่ะ
30 บาทคุณผู้ชมมานั่งกินได้
แล้วก็มีหมูกระเทียมด้วยนะคะ
เนี่ยมีพี่คนหนึ่งบอกเฮ้ยมาร้านนี้นะ ไปให้ทันตัวนี้นะเว้ยแล้วนี่ก็มาเกือบไม่ทันแล้ว เหลืออยู่แค่นี้แล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาบอกว่ามาให้ทันตัวนี้ด้วยเพราะว่าทำไม่เยอะหรอ
ค่ะ เยอะค่ะแต่วันนี้พอดีขอลูกค้าสั่งเยอะ
Delivery เยอะ
ค่ะ
คนก็เริ่มรู้แล้ว
ค่ะ
ว่าร้านนี้มีอะไรอร่อย
ค่ะ
นะเดี๋ยวเรามาชิมดูครับขาหมูรถกระบะศึกษาวิทยาเจ้านี้40 ปีแล้ววันนี้ขอบคุณพี่กงมากที่ให้ข้อมูลขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
มาแล้วคุณผู้ชม ขาหมูรถกระบะศึกษาวิทยาร้านนี้ไม่ธรรมดานะพี่อิงเชลชวนชิมของผมยังมาชิมเลย ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือว่ามันเนี่ยเขาจะมีการแล่มันบางส่วนออกให้ด้วยเห็นไหมมันก็เลยจะไม่มันมากคุณผู้ชม เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยคุณผู้ชมก็สบายใจไปได้ครึ่งนึงนะแต่ถามว่าอ้วนไหมก็ยังอ้วนอยู่ <laughs> แล้วก็นี่ก็จะมี ราดน้ำมาให้หน่อยนึง นี่อันนี้เป็น น้ำพะโล้เขา ไม่หวานโดด ไม่เค็มโดดรสชาติอยู่ที่กลางๆแต่ว่ามันมีความหวานปลาแรมปลาแรม ผมแนะนำเลยนะใครที่ไม่เคยกินลองดูนี่แล้วตัวหนังเนี่ย เราไม่ต้องกลัวมันเพราะเขามีเอามันออกให้เราอยู่เรื่อยๆ ซื้อไปทั้งขาเลยเชื่อผม มันหวานมากไม่ใช่มันหวานญี่ปุ่นนะมันหวานขาหมูนี่แหละ อร่อย นี่แล้วผักดองนะผักดองร้านเขาเนี่ยผมบอกเลยสีอย่างนี้เนี่ยโดนใจ โดนใจ คือมั่นใจได้ว่าอร่อยแน่นอน นี่โอ้โหคุณผู้ชม นี่ผมมานี่ผักดองจะหมดแล้วนะ โอ้ดีมากผักดองอร่อยมากเลยอ่ะ นี่ผมว่าทางร้านควรจะต้มผักดอง3กะละมังแล้วขายต่างหากด้วยนะ โอ้โหผักดองดีมากๆเลย นี่เราไส้หน่อยไส้หน่อย ไส้หมูนี่ โอ้แล้วดูไข่คุณผู้ชมดูไข่ดิ ไข่เดี๋ยวเราค่อยสระบึบทีหลัง นี่ไส้ เค็มปลาแรมปลาแรมหวานปลาแรมปลาแรมกลางๆกำลังลงตัวเลย นุ่ม ลื่น ผักดองดี แนะนำเลย แล้วก็ไข่ร้านเขานะมันหยาดเยิ้มหยดย้อยมากตัวนี้ที่เหมาหมดเลยนะหมดแล้ว หมูกระเทียม เขาบอกหมูกระเทียมร้านเนี้ยมาช้าอดกิน หมดก่อนขาหมูด้วย เอาชิมดูเลยสิ ดี หมูกระเทียมเขาไม่แห้งอ่ะ มันจะฉ่ำๆหน่อย ส่วนแกงจืดคุณผู้ชมเลือกตามใจชอบอันนี้เป็นเต้าหู้ เต้าหู้นะ สั่งมาซดเล่นได้ แกงจืดก็ดีคล่องคอคล่องคอล้างมันได้อันนี้สาหร่าย ศึกษาวิทยานะก็จะมีพ่วงท้ายด้วยศึกษาวิทยา แนะนำให้มา พรุ่งนี้วันจันทร์มาเลยวันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวขอน้ำหน่อยนี่วันนี้เตรียมแก้วใหญ่มาเลยหยวน ตอนนี้ก็มีแบบกระป๋องนะขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นี่คุณผู้ชม เลือกเอาได้เลย2ขนาด ทานได้ราคาก็10 บาท15 บาทไม่ต้องไปต้มให้เมื่อยตุ้มร้านค้าก็รับไปขายได้เลยครับ จะมาต้มทำไมต้ม2 วันก็บูดแล้วบูดวันนี้ก็บูดนะนี่ไว้เด่นงาน แล้วมันเข้ามากกับอาหารจีน ไม่หวานมากด้วย แวะมานะครับแกงจืดก็ดีหมูกระเทียมก็อร่อยที่สำคัญขาหมู ดีมากแวะมาชิมนะครับ คนชอบกินขาหมู ลองแวะมาร้านนี้ดูแล้วอย่าพลาดหมูกระเทียมนะขอบอกเลยร้านนี้ชื่อว่าขาหมูศึกษาวิทยาหรือขาหมูรถกระบะร้านอยู่ตรงไหนฮะ
สาทรซอย10ค่ะเข้าซอย12ก็ได้นะคะเข้าสีลมซอย9ก็ได้ค่ะอยู่หน้าคอนโดไอวี่ค่ะ
ครับผมเปิดกี่โมงฮะ
7 โมงเช้าค่ะถึงบ่าย2 โมงค่ะ
หยุดวัน
อาทิตย์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์นะจันทร์ถึงเสาร์มาได้เลยนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมมาชิมแล้วนอกจากนั้นยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์มอบทางร้านให้ใช้1ลังด้วยหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้มี2ขนาดนะครับขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองครับ
ค่ะ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้พาคุณผู้ชมมาร้านนี้นะครับโอ้โหร่มรื่นบริเวณกว้างขวางนะครับแล้วก็มีอาหารสุขภาพให้บริการด้วยนะครับร้านนี้ชื่อซาโน่ครับคุณผู้ชม Farm to Table นั่นหมายความว่าเขามีผักสดๆเสิร์ฟบนโต๊ะแทบทุกเมนูเลยเดี๋ยวไปดูกันครับ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแซมครับผม เป็นเจ้าของร้าน Sano Kitchen ครับผม เปิดมาประมาณ10กว่าปีแล้วครับผม
10 กว่าปีแล้วคุณแซมเห็นว่าเป็นคนสิงคโปร์มาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็มาได้ภรรยาที่นี่
ใช่ครับผม
ตอนนี้เป็น
คนไทยครับผม
คนไทยแล้ว
100%
อยู่ดีๆมาทำร้านอาหารนี้ได้ไงฮะ
พอดีแฟนเขาชอบครับผม
แฟนชอบ
ครับผม
ก็เลยมาทำที่อันนี้คุณผู้ชมผมบอกนะถือว่าเป็นร้านลับดอนเมืองเลยก็ว่าได้
ใช่ครับใช่ครับ
เดิมทีแต่ก่อนไม่ได้ชื่อนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แต่ก่อนเราชื่อไมโฮมครับ ผม
My Home
ครับผม
แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็น
Sano Kitchen ครับผม
คำว่า Sano Kitchen นี่หมายความว่าไงฮะ
อ๋อพอดีร้านเราจะทำเป็นร้านอาหารฟิวชั่นครับผมอิตาลีแล้วก็กับไทยครับผมครับแล้วก็ Sano อยู่ในภาษาอิตาลีแปลว่า healthy
อ๋อ
สุขภาพครับผม
สุขภาพนะครับ
ใช่ครับ
ที่นี่เห็นบอกว่ามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนร้านอื่นนะคุณผู้ชมเป็นนวัตกรรมหรือว่าระบบนิเวศที่เอามาใช้ในร้านนั่นก็คือ
อ๋อระบบ Aquaponic ครับผม
เป็นยังไงฮะ
ครับผมเราจะปลูกผักแล้วก็คู่กับเลี้ยงสัตว์น้ำครับผม
แล้วมันช่วยกันยังไง
อ๋อครับผมเราก็จะเลี้ยงปลา ตามปกติครับผมแล้วก็ที่ปลาถ่ายออกมาแล้วจะเป็นปุ๋ยของพืชครับผม
อ๋ออุจจาระปลา
ใช่ครับผมจะเป็นระบบธรรมชาติ
อ๋อเป็นระบบนิเวศหมุนเวียน
ครับผม ใช่ครับผม
ที่นี่ปลูกผักเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเห็นผมเห็นมีโดมข้างหลังคุณผู้ชมโอ้โหใหญ่โตมากแสดงว่าผักที่นี่ทานได้สบายใจ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงครับ
เขาจะเรียกว่าใกล้เคียงกับออร์แกนิกครับผมเราจะไม่ใส่พวกจะเป็นระบบธรรมชาติครับ
อืม อืม
ครับผม
ระบบธรรมชาติเลย
ใช่จะไม่มี สารพิษ
อืม
ใดๆ
เมนูที่นี่ถ้าเกิดว่าคนยังไม่เคยมายังไม่รู้จักซาโน่เนี่ยต้องกินอะไรบ้างครับ
ทั้งร้านเรา จะมีข้าวผัดปลาสลิดครับผม
อันนี้น่ากินเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกฮะ
แล้วก็มียำไข่สมุนไพร
ยำไข่สมุนไพร
ครับผมน้ำยำจะเป็น homemade
แล้วก็
จะมีสเต็กหมูจิ้มแจ่วครับ
สเต็กหมูจิ้มแจ่ว
ใช่ครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็จะมีที่ขาดไม่ได้ก็คือมีซาโน่เชฟสลัดที่ใช้ผักที่เราปลูกเองครับผม
อ๋อซาโน่เชฟสลัดใช้ผักปลูกเองติดอย่างเดียวเองร้านลับ
ใช่ครับ
หายากนิดนึง
ครับผม
ร้านนี้อยู่ตรงไหนอะฮะ
ต้องตั้งใจมาครับผมครับผมร้านเราจะตั้งอยู่ที่ซอยโกสุมรวมใจ23สุดซอยเลยครับผม
ครับ สุดซอยเลย
ใช่แถว โรงเรียนธนชาติเฮโร่ครับผม
ร้านเปิดกี่โมงอะฮะ
ตั้งแต่8 โมงครึ่งแล้วก็2 ทุ่มครึ่งครับผม
เดี๋ยววันนี้ช่วยเปิดสูตรสักเมนูได้ไหมครับ
ได้เลยครับผม
ทำอะไรให้ดูดีครับวันนี้
จะเป็นแกงเขียวหวานปลาสลิดครับ
โอ้ทั้งนั้นดีเลยใช้พริกแกงกนกวันได้งั้นเดี๋ยวเราไปลุยในครัวครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารของซาโน่นะครับร้านนี้บอกเลยเป็น farm to table เนาะ
ครับผม
ก็คือเอาผักสดๆขึ้นบนโต๊ะให้คุณได้ทานแบบปลอดสารนะครับลองแวะมาดูไม่ผิดหวังผัดไทยสปาเกตตี้อร่อยมากบอกเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขั้นตอนแรกนะครับใส่กะทิลงไปในกระทะก่อนนะครับจากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานของกนกวันครับลงไปผัดให้พริกแกงเนี่ยละลายนะครับจากนั้นก็ใส่เห็ดออรินจิครับพริกชี้ฟ้าแดงผัดให้เห็ดสุกนะครับแล้วก็เติมกะทิลงไปรอให้กะทิเดือดครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับน้ำปลาน้ำตาลปี๊บคนให้เข้ากันครับแล้วก็เติมกะทิลงไปอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็รอให้เดือดครับแล้วก็ใส่ใบโหระพานะครับจากนั้นปิดไฟตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะครับ top ด้วยปลาสลิดทอดกรอบๆนะครับตกแต่งด้วยใบโหระพาอีกครั้งหนึ่งเพียงเท่านี้ครับก็จะได้เมนูแกงเขียวหวานปลาสลิดทอดจากร้านSano Kitchenครับ ร้านนี้คุณผู้ชมอาหารน่าทานมากแล้วเขาก็มีความเป็นสุขภาพผสมอยู่แทบทุกเมนูนะโดยเฉพาะสลัดที่นี่นะต้องสั่งเลยเพราะว่าผักเขาดีมากนะครับแล้วก็เมนูอื่นๆเขาก็จะมีซอสของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็จะมีผักแทบทุกจานเลยนี่อย่างจานนี้ผัดไทยนะฮะซอสซาโน่เป็นซอสของเขาเองน่าลองชิมมาก ผมชิมทีละเมนูเลยนะโหนี่ผัดไทยเขาครับแต่ว่ามันเป็นสปาเกตตี้นะคุณผู้ชมไม่ได้เส้นผัดไทยนะนี่ดูควันฉุยเลย โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราไปกินผัดไทยเจ้าดังอาจารย์นึงก็100 กว่าบาทเลยนะเรามากินแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนี่น่าสนใจนี่เคลือบเส้นมาเลยนะ อร่อยมากไม่ต้องปรุงแล้วก็แบบตัวซอสเขาอะมันเปรี้ยวหวานฉ่ำวาวแล้วก็แบบเคลือบเส้นเลยอู้ดีมากนะฮะเมนูนี้อู้นี่ถ้าเกิดว่าข้างล่างนี่ซอสฉ่ำๆแบบนี้นะ เนี่ยยิ่งอร่อยเลยอะ เห็นผมกินแล้วอยากอิจฉานะนี่ตัวนี้จะเป็นไข่เจียวสมุนไพรคุณผู้ชมผมขออนุญาตราดเลยนะ มันจะเป็นเหมือนยำอ่ะ แล้วก็ช้อนกลางนี่คลุกหน่อยนี่แบบนี้นะฮะโอ้ไข่เจียวนี่แค่ผมเอาช้อนส้อมไปแตะนี่มันกรอบมากเลยนะ แล้วก็มีความเป็นสุขภาพเมนูก็แบบว่า แจ๋วๆทั้งนั้นเลย อยากให้มาลอง นะฮะ เอาน้ำก็จะเป็นแบบทรงแบบน้ำมะขามอะไรเงี้ย ก็แปลกดีเนาะไข่เจียวกรอบแล้วก็ตัวน้ำยำเนี่ย จี๊ดจ๊าดตัวนี้เขาเปิดสูตรให้คุณผู้ชมใช้พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศโอ้โหดูดิ นี่ไงน่ารับประทานไหมฮะแล้วว่าเขามีข้าวผัดปลาสลิดมาด้วยนี่ตรงนี้ เราก็เอามาแนมคู่กันเลยนี่ เห็นไหม ตัวข้าวก็เป็นข้าวแบบสมุนไพรด้วยโอ้โหร้านนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชม ใครชอบอาหารไทยๆนะแล้วก็สไตล์สุขภาพเนี่ยต้องชิมเลย ดูอย่างกรอบถ้าวัยรุ่นก็เรียกว่างานดี ดูตัวเขียวหวานหน่อย กลมกล่อม ตัวนี้ฮะถ้ามาอยากจะให้สั่งนี่ผมราดเลยนะ ผักที่นี่เขาก็มีนวัตกรรมของเขาเนาะผมราดเป็นแบบสองที่แล้วกันตัวนี้เป็นแบบงานะฮะ แบบงา แบบญี่ปุ่นราดสองฝั่งแล้วกัน ปนๆกันชิมแบบนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนคุณผู้ชมโอ้ผักแต่กินสลัดนี่ มันจะมีเลอะบ้างนะ ที่ดีคือผักเขาไงผักเขาจะสดทำให้เรากินได้แบบว่าสบายใจดีงามร้านนี้ผมจะปิดท้ายด้วยตัวสเต็กนะฮะ นี่ตัวนี้สเต็กจิ้มแจ่วซาโน่เขาโอ้โหน่ากินมาก ผมบอกเลย แวะมาครับร้านนี้ ซาโน่ Farm to Table ไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะนี่ผมว่าชิ้นนี้ต้องอร่อยมากเลย นี่นะจิ้มแจ่ว หมูนุ่มนุ่มมากดีมากอุ้ยร้านนี้อร่อย อย่าลืมนะครับ แวะมากินกัน ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความอร่อยวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศฝากให้คุณแซมไว้ใช้ที่ร้านด้วยแล้วอย่าลืมแวะมานะครับนี่ ซาโน่ อร่อยได้สุขภาพด้วย
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ พวกเราเป็นครอบครัวผู้โชคดีได้มาทานอาหารฟรี จากรายการตี๋อ้วนชวนหิวครับ ผมชื่อแชมป์ครับ
ชูค่ะ
ชื่อเชฟครับ ทำงานอยู่รถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นช่างโทรคมครับผม
ค่ะทำงานอยู่ที่แบงค์ค่ะ เกี่ยวกับประกันภัยค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ
ปูผัดผงกะหรี่เนื้อแน่นๆจากทะเลครับ
กุ้งแชบ๊วยค่ะ
กุ้งแชบ๊วยน้องเชฟ
อยากกินข้าวผัดปูครับกับข้าวผัดกุ้งแค่นี้ผมก็กินแล้วครับ
โอ้โหข้าวผัดปูกับข้าวมันกุ้งกินแล้วโอเคเดี๋ยวจัดให้เลย
สวัสดีครับ ผมนายชินาภูมิบุญยิ่งยง เป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านปองพลซีฟู้ดถนนบางขุนเทียนชายทะเล เปิดมาแล้ว 11 ปี วันนี้ยินดีต้อนรับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิว ที่ได้มาทานซีฟู้ดสดๆ ใหญ่ๆ ใหม่ๆ ที่ร้านเรามีเมนูซีฟู้ดเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เราจะนำเสนอให้แก่ผู้โชคดี เช่น ปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ทอดมันกุ้งที่ร้านจะใช้กุ้งแกะเอง ปลาดุกทะเลผัดชา ยำชะคราม ปลากระพงราดพริกขี้หนู กุ้งแชบ๊วยผัดพริกเกลือ ปลาทูต้มมะดัน และปิดท้ายด้วยข้าวผัดปู สำหรับท่านที่มาทานอาหารที่นี่ ไม่ต้องกลัวเรื่องวัตถุดิบจะไม่สด เพราะเราเป็นผู้ส่งวัตถุดิบ ให้แก่ร้านอาหารในกรุงเทพมามากกว่า 20 ปี วัตถุดิบของเราสด สะอาด ราคาเป็นกันเอง เชิญได้ที่ร้านบ้านปองพลซีฟู้ด ขอบคุณครับ
เย้
เย
สวัส้ดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ วันนี้นะครับเราเปิดตัวไปแบบเหมือนสัมภาษณ์เลยนะว่าเขาทำอาชีพอะไรเป็นผู้โชคดีจากทางบ้านจริงๆ แนะนำอีกทีนี้น้
แชมป์ครับ
องแชมป์
อู้ค่ะ
อู้และน้องเชฟนะน้องเชฟตื่นยังฮะ
ตื่นแล้วครับผม
ตื่นแล้วนะตื่นแล้วแหมนัดตอนเช้ามากินข้าวนะดูแบบตะกี้เห็นบอกขอข้าวผัดปูนี่ไงมาแล้วแล้วก็ทอดมันกุ้งที่นี่โอ้โหอันใหญ่มากเห็นไหมฮะแล้วร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสดมากเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาส่งวัตถุดิบให้กับโรงแรมภัตตาคารดังๆเยอะแล้วก็มาเปิดร้านเอง11 ปีแล้ว เห็นบอกทำงานเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเหรอครับ
ใช่ครับผม
ทำหน้าที่อะไรฮะ
เป็นช่างโทรคมครับผม
อ๋อช่างโทรคมช่างโทรคมนี่คือทำอะไร
จะอยู่ตามสถานีครับผมเป็นอุปกรณ์พวก CCTV พวกนาฬิกา จอแสดงข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อคือควบคุมดูแลอะไรที่มันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
พวกนาฬิกาพวกจอข้อมูลต่างๆถ้าเกิดมีเสียคุณต้องไปซ่อม
ใช่พวกโทรศัพท์ใช่ครับผม
อ๋อส่วนภรรยาทำอะไรฮะ
ทำที่แบงค์ค่ะเกี่ยวกับส่วนงานประกันภัย
ขายประกันเหนื่อยไหมขายประกันอ่ะ
เหนื่อยค่ะช่วงนี้มิด
มีแต่คนไม่ยอมรับสาย
ใช่ค่ะมิดเยอะค่ะตอนนี้
มิตรเยอะมิจฉาชีพใช่ไหม
<laughs>
โอ้เราก็โดนไปด้วยเลยวันนี้อยากกินอะไรต้องได้กินอย่างนั้นพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยนี่โอ้โหนี่เอาปูก่อนนะ ปกติแล้วครอบครัวนี้ออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยไหม
ก็บ่อยครับผม
บ่อยใช่ไหมแล้วเคยจัดเต็มแบบนี้ไหม
บ่อยครับ ไม่ค่อยหรอกครับ
<laughs> ไม่ค่อยใช่ไหม
ครับไม่ค่อยจัดเต็มครับ
วันนี้จัดเต็มเลยใช่ไหม
วันนี้จัดเต็มเลยครับ
อร่อยไหมครับวันนี้
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากขอบคุณเวิร์แก๊สมากเลยนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์แล้วให้พาคนทางบ้านเนี่ยมากินฟรีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะถ้าถามว่าดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวชอบอะไรในรายการบ้างอยากรู้จังเลยเพราะเป็นแฟนรายการ
อร่อยค่ะ
ชอบ รายการพี่ตี๋อ้วนที่ว่าพาไปกินแล้วก็มีเมนูแนะนำของทางร้าน
อ๋อพวกร้านพาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วชอบอะไรอีก
กินฟรี
ชอบในตัวพิธีกรแล้วก็กินฟรีจัดเต็มแน่นๆแบบนี้ครับ
ไม่มีรายการไหนอะค่ะที่จะเชิญผู้โชคดีจากทางบ้านนะคะแล้วก็มากินฟรีแล้วก็จัดเต็มขนาดนี้ค่ะคือแบบทุกอย่างนี่คือแบบอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ แน่นมากค่ะ
นี่คือคำพูดจากเขานะครับผมพูดตรงนี้เลยว่าคำหนึ่งที่ผมพูดได้คือเขาไม่ใช่หน้าม้านะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
นี่คือคนทางบ้านจริงๆนี่เขาทำงานอยู่รถไฟฟ้า
ครับ
BTS อันนี้ทำงานอยู่แบงค์ธนชาติ
ค่ะ
ตัวจริงนะครับคุณผู้ชมเป็นครอบครัวแล้วถามว่าคุณมาแบบนี้ได้ไหมได้ครับสมัครได้เลยเดี๋ยวไปดูกติกาครับที่บ้านมีถังแก๊สเวิร์แก๊สไหมไปถ่ายรูปคู่เลยแล้วบอกว่าคุณอยากกินอะไรถามน้องแชมป์ได้กินจริงไหม
ได้กินจริงครับ
เอาละกินต่อไปเลยลุยส่วนคุณผู้ชมที่เหลือไปดูกติกาเลยครับแล้วบอกเลยว่ามีอากาศนะครับแวะมาร้านนี้อาหารอร่อยมากบ้านปองพลลองแวะมากินดูไม่ผิดหวังจริงๆนะอร่อยนะ
อร่อยครับ
อร่อยค่ะอร่อยมาก
อร่อยมากเลยไปลุย
อร่อย อุ้ย
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แอนนะครับให้ผู้โชคดีในรายการตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยได้มากินซีฟู้ดแสนอร่อยนะครับคุณผู้ชมร้านนี้นะครับการันตีความสดใหม่เพราะเขาเป็นผู้ส่งวัตถุดิบให้กับร้านดังในกรุงเทพเยอะมากมายแล้วปูทะเลที่เนี่ยต่ำกว่า8 ขีดพี่แอนไม่ขายด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
สุดยอดเลยลองแวะมาดูนะครับชื่อร้านบ้านปองพลซีฟู้ดนะครับร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่เส้นบางขุนเทียนชายทะเล ถ้ามาจากถนนพระราม2ประมาณ 13 กิโลเมตร ร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ครับเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มครับ
ลองแวะมาคุณผู้ชมวันนี้เราก็มีนะครับผ้ากันเปื้อนจากเวิร์แก๊สนะครับแล้วก็น้องเติมสุขนะครับใส่ทิชชู่บริการลูกค้าได้มอบทางร้านใช้1ชุดนะครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิร์แก๊สนะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิร์แก๊สสามารถสั่งได้ตามร้านแก๊สใกล้บ้านคุณเลยนะครับ